นี่นะครับ อันนี้การันตียืนยันเรื่องราคานะกล่องละยี่สิบบาทนะครับ
เอามากล่องสอง กล่องเดียวกล่องเดียว สี่เองเอาไหม
นี่นะ ของอร่อยราคายี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หาหายากแล้วนะครับ ทนได้อยู่
ทนได้อยู่
<laughs> นี่นะอันนี้ใช้ใช้ข้าววันที่เห็นที่เห็นตรงนี้คือสามกระติกใช่ไหม
ครับครับ
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบนะถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับนี่เลยวันนี้ผมพามาดู หนึ่งเมนูยอดฮิตนะครับข้าวมันไก่แต่ราคาแค่ ยี่สิบบาทนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันนะครับนี่พ่อค้ากำลังสับใหญ่เลยตอนนี้นะครับไปเลยนะ นี่นะครับ ตอนนี้พ่อค้ากำลังจัดเรียงอยู่นะ โอ้ยนี่ ให้ดูกล่องก่อนนะแบบอลังการมาก นี่นะครับอันนี้การันตียืนยันเรื่องราคานะกล่องละยี่สิบบาทนะครับ อืมยี่สิบบาทก็อิ่มแล้วนะพ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะมาเดี๋ยวมาดูลีลาการ การสับของพ่อค้านะครับ อันนี้อันนี้ของของของที่ร้านนะครับอันนี้ใช้ไก่เป็นอะไรเป็นชิ้นใช่ไหม
เป็นชิ้นครับ
เป็นชิ้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวเหมือนที่อื่นนะ อันนี้ใช้วันประมาณกี่โลครับเนี่ย
ที่นี่แค่มันประมาณสามสิบโลครับ
สามสิบโลนะครับ นี่นะ อ่าพิกัดนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบนะครับอยู่ใกล้ๆสะพานสราญวิถีเลยนะครับอยู่ตรง อ่าระหว่างสะพานกับพระอุปคุตนะครับ นี่คือมีมีราคาเดียวเลยใช่ไหมครับ
ราคาเดียวเลยครับ
ราคาเดียวเลยยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
นี่นะ ของอร่อยราคายี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หาหายากแล้วนะครับ
ตอนนี้ของแพงมากครับชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้ของแพงมากนะครับนี่แต่พ่อค้ายังไม่ขึ้นราคานะ
ยังครับยังครับยังทนได้อยู่
ยังทนได้อยู่
ทนได้อยู่
นี่นะพ่อค้าบอกยังสู้ไหวอยู่นะกับราคานี้นะครับ ข้าวมันไก่ยี่สิบบาทนะครับ
ถ้าไม่อร่อยกลางคืนได้ครับ
นี่การันตีด้วยถ้าไม่อร่อยมาเอาตังคืนได้เลยนะครับ
บูดเน่าเสียตังคืนได้ได้หมดทุก
นี่นะบูดเน่าเสียแต่ถ้าเกิดเอาไปสองวันแล้ว เอามาคืนได้ไหม
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ <laughs> นะ คือหมายถึงการันตีว่าอันนี้คือทำสดใหม่ทุกวันนะครับ
ครับทุกวันไม่มีไม่มีการตกค้าง
อ่าไม่มีการตกค้างนะครับวันต่อวันเลยนะครับอันนี้ ของของที่ร้านเนี่ยขายที่นี่ ก็คือศุกร์กับเสาร์ใช่ไหม
ครับครับศุกร์เสาร์
ศุกร์กับเสาร์แล้วถ้าเป็นวันอื่นล่ะครับ
ขายเปิดท้ายทางรถไฟครับ
เปิดท้ายทางรถไฟนะครับ
วางคารหยุดหนึ่งวัน
วันอังคารหยุดหนึ่งวันนะครับ นี่นะอือหือ
ทีนี้สับไก่ไม่มีการแล่
สับไก่ไม่มีการแล่นะครับ
ครับสับอย่างเดียวเลย
สับอย่างเดียวเลย
ครับไม่มีการแล่แล่มันบาง
อ๋อถ้าอ๋อถ้าแล่นี่คือจะบางนะ
มันบางลูกค้าจะบ่นว่ามันกินไม่อิ่ม
มันไม่อิ่มนะครับ
คือสับอย่างเดียวไม่คำคำว่าแล่
นี่สับอย่างเดียวเลยนะครับ
ดูเนื้อได้ครับ ดูเนื้อได้ไม่มีแร่
นี่นะครับ นี่ไม่มีแร่นะแบบอืม
เนื้อชิ้นชิ้น
เป็นชิ้นๆเลยนะ ครับเอากี่กล่องดีครับ นี่หนึ่งกล่องครับ
เลือกไหมครับเลือกได้
อ่าเลือกได้เลยชอบแบบไหน
เลือกได้แล้ว เอาช้อนป่าช้อน น้ำจิ้มพร้อม
นี่น้ำจิ้มพร้อมนะครับ เสร็จสับอยู่ในกล่องนะ
ครับ ประจวบมีร้านเดียวครับที่นี่
ประจวบมีทั้งประจวบมีร้านเดียวนะขายยี่สิบบาท
ครับมีร้านเดียว
นะครับ
นี่ขายวันประมาณอยู่ราวตอนนี้อยู่ราวน่าจะใกล้เคียงสามร้อยกล่อง
อ่าสามร้อยกล่องนะที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ปิดประมาณสองทุ่มอ่ะ
ปิดประมาณสองทุ่มถ้าตอนนี้สามร้อยกล่องถึงสองทุ่มนี้วันหนึ่งประมาณกี่กล่องครับเนี่ย
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยทำเรื่อยไปขายเรื่อยไป
ทำไปขายไปนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะแบบ อือหือ นี่นะแพนให้ดูนะครับแบบ นี่นะพ่อค้าเตรียมสับเพิ่มอีกแล้วนะ เนี่ยยี่สิบบาทนะครับสั่งได้เลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้จัด อันนี้เตรียมจัดกล่องนะครับ นี่นะอันนี้ใช้ใช้ข้าววันที่เห็นที่เห็นตรงนี้คือสามกระติกใช่ไหม นี่นะประมาณสามกระติกนะฮะ
อ่าได้ ได้ได้ถึง
นี่นะครับ กล่องละยี่สิบบาทนะครับเลือกได้เลยนะ มีหลายแบบนะ <laughs> มีหลายส่วนนะ ชอบเนื้อหนังนะเลือกได้เลยนะครับ
ที่บ้านมีคนขายอะไร
อือหือนี่นะครับ มานะเดี๋ยวมาดูลีลาการสับต่อนะครับ สับอย่างเดียวเลยนะไม่แล่นะครับ ชิ้นหนาๆกันเลยนะ นี่นะเลือกเลือกเองเลยชอบหนังเยอะๆนะครับ
ยังเลือกไม่ถูก เอาช้อนไหมช้อน สี่สิบบาทหกสิบบาท เอาไก่เยอะไป ช้อนไหมช้อน นี่สี่สิบบาทเฮ้ยมีมีแบงค์ย่อยไหม ขอขอแบงค์ย่อยนะ
นี่นะสี่สิบบาทนะครับสองกล่องสี่สิบนะครับ นี่นะ
เลือกไหม
นี่นะสามกล่องนะ ชอบแบบไหน เราได้หมดเลย ได้หมดเลยนะอร่อยทุกทุกอย่างอยู่แล้วนะทุกทุกกล่องอยู่แล้วนะครับ
ช้อนช้อนไหม
ข้าวมันไก่ไหมครับยี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาท
นี่นะหนึ่งกล่องยี่สิบบาทนะครับ
เลือกไหม ไม่เลือกใช่ไหม มาช้อนปะช้อน ยี่สิบบาท เลือกไหมให้เลือกได้
นี่ชอบชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ
ไม่เลือกเหรอ
หยิบเลยพี่
มือใช่ไหม
หยิบเลยหยิบเลยนะ
มั่นใจทุกกล่อง
<laughs> มั่นใจทุกกล่องนะ
ช้อนปะช้อน
อร่อยแน่นอนนะครับ
ข้าวครับ
สี่สองกล่องสี่สิบคนหกสิบ ขอบคุณครับ
นี่นะ
ชิมปลาไหมครับ
กล่องละยี่สิบนะครับ เลือกได้เลยนะ
กล่องละยี่สิบครับ
กล่องละยี่สิบนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เอากี่กล่องดีครับ
อร่อยทุกกล่องครับ
นี่ฮะ ด้านนู้นเลยครับ
ไปนี่ก็ได้ไปนี่ซ้ายมือมีที่หนึ่งสองฝั่ง
อ๋อมีสองฝั่งแล้วใช่ไหมตอนนี้
เอาเกี๊ยวสองกล่อง ฝั่งนี้ก็มีฝั่ง แล้วแต่ชอบตรงไหน
<laughs>
สี่สิบบาทครับ กล่องละยี่สิบครับเลือกได้เลยครับ
กล่องละยี่สิบนะครับเลือกได้เลยนะ เอนะยี่สิบบาทก็อิ่มแล้วนะครับ
กล่องไหนเลือกไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวจะน้ำจิ้มเพิ่มสักหน่อย
จิ้มพอพี่ จิ้มเยอะแล้ว
อีมานอ่ะ
เดินมาไม่รู้หมดแล้ว
อ๋อเขาลงมาซื้อใช่ไหม อยากจะว่าไว้เหรอ กินไหมครับ ปลาไหมจ๊ะ
เอากล่องหนึ่งนะครับ ข้าวมันไก่หนึ่งกล่องนะครับ
เอาไหมเลย โอ้ รับช้อนไหมช้อน
นี่นะยี่สิบบาทนะครับ
ขอบคุณครับ
เอากี่กล่องนี้ครับ สองกล่องนะครับ
เลือกไหมครับ
ไม่มี
พี่ไม่มาพี่ไม่มาสุรัตน์
มาโน่นเดินไปทางโน้น
เดินไปโน้นอ๋อเสียหน้ากันนะแล้วสงกรานต์ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ฮะ
สงกรานต์ไม่ได้กลับใต้
ไม่มีคนไปทางโน้นก็ลำบากเขาก็มีโควิดกัน เขาตีกันทั้งบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออยังจะไปนะ
เราอายุมากๆกันไม่ต้อง
เออ
เด็กๆ
ไปแล้วไป
มันติดมันไม่กี่วันมันก็
เออ
มันก็หาย
ครับ
แล้วแกบอกอยากกิน
นี่นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะ puklak channel เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะครับให้ทุกท่านได้ ตามมาชมตามมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับเจอเราเจอความอร่อยนะครับนี่เลยสำหรับร้านนี้ก็ ข้าวมันไก่นะครับนี่เลยนะ กล่องละยี่สิบบาทนะครับ วันหนึ่งตกสามร้อยกล่องนะต่อวันนะครับ ใช้ไก่สามสิบกิโลนะ โอเคครับพ่อค้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ เออข้าวมันไก่ไหมครับกล่องละยี่สิบเลือกได้เลยนะครับ
ที่ต่อเลยครับสองยี่สิบบาท อิ่ม
เอามากล่องสอง กล่องเดียวกล่องเดียว สี่เองเอาไหม กินเด็กอ่ะงอน เอาไหม